กันบ้านใช้ไปคืนเช้าหน่อยกับบ้า
กลับบ้านอยู่
เออมันมาหลายวันแล้วไงเขาลาหลายวันแล้ว โอ้ยยูทูบเบอร์ไม่ขากวางขาอย่างเป็นกับทีมขากวางไป
เออลิโอนไปหาหลักมันกลุ่มเด้อ
ใครอยากโอนมาก็โอนมาไม่ต้องซื้อบัตรเด้อวันนี้ไม่ต้องซื้อบัตรเด้อ ไม่ต้องซื้อบัตรออนไลน์แต่ว่าโอนให้กำลังใจทีมงานก็ได้ โอนมาซอยค้าได้อันนั้นกินเท่านั้นล่ะบ่ต้องมาโอนรอยอยู่กระบะบ่เอา มือแหกมือหมานมือ ถ้าไม่ให้ไม่ถ้าไม่เป็นผู้ให้ก็ไม่ได้เป็นผู้รับให้ซะก่อนพี่น้องเปิดมือนี่ล่ะคืนเบอร์ถ้วยไงเราไปจ้างก็จ้างบุญกฐินบุญ บุญนั้นบุญนี่
สุดท้ายแห้ง ไม่ถือไง
อันนี้บ้านเรียกเลย ถ้าออกงานจริงๆอ่ะมันจะมีชั้นหนึ่งแค่บอกด้วย
ตุ้มหนาตุ้มตาจะทำแน่นอนครับ
สมหน้าสมตาลำซิ่งขนาดใหญ่ ไม่เหมือนใครแน่นอนหรอก สิบห้าเฮ็ดพี่น้องสิบห้าเฮ็ดดอก บ่มีลำเรืองมีแต่เอออย่างเดียวมีแต่ยาวอย่างเดียว
สำนักงานโตเกียว
ใจขาดอย่างเดียว
โปรโมชั่นผู้ใดอยากได้ผู้ใดคูผู้ใดก็จับมาโหลดพี่น้อง นั่งโดยพี่จูนี่
มือนี่เบิดมือพี่น้องเอ้ยข่อยก็มีเดียวสองคนอยู่หน้าห้านยืนแต่บายหอดคำ เออ
สามเพลงได้สุดท้ายรวมศิลปิน ชัวร์ มันหลายเลยตรงนี้มันก็คือ12เพลงแล้วอะ12คน คนละเพลง
อันนี้อ๋อมีแต่ชื่อไม่มีเพลง
ใช่มีแต่ให้เขาลงเอา
ฉันมาออกมาพร้อมกันเลยเบิดเลย
ตั้งแต่แรกบอก
งาน ว่ามันมีแค่คือเดียวนิดเดียวเดียว ไม่งั้นไม่ทีมจะลงเลงไหม
เขามีแดนเซอร์ให้บอก
ไม่
ก็อันรวม
ออกหมดเลยแก๊งเดียวยืนเดียวเรียวบึ้ม
แต่ก็เต้ยก็สามเพลงเหมือนเดิม จะไปจับคู่กันเอานะแม่ ไอสีทรงล่าทรงไทยเนาะ
อืม สุกี้โบราณ
เอาบอนี่กินบอนี่ ไก่ใต้
อยากกินหมกป่าบะจ่าอีแม่เฮ็ดแซ่บ เสือฝากบ้านอยู่ใกล้กันเอามาเลยพี่
<laughs> โอ้ย
ปกตินักกินเอามาเลยดึกมากเขากินอยู่แล้ว คนไม่หลาย
หมอว่ากับนี่หมอปลา น้องไหม
พี่อยู่บ้านเนี่ยบอกคนไม่หลายเขาเนี่ยเอาหนึ่งไม่หลายตีเลยจะหาตีบ่ได้ ของผู้สั่งเขา
ว่ามีกันว่าโอนว่าเป็นอย่างครับดิ
บอกมาโหลดเพราะว่าคอนไว้กับหลายอยู่พี่ หมาล้ำหน่อไม้ฝากเธอฝาก่ตัวเด้อ
มันเดิกอยู สอดแจงจ้าเทป กินตลอดเวลา
หมายถึงใครกินตลอดเวลา
สนับสนุนบอส500โอนแล้วจ้าขอบคุณครับ500 บาทนี้ก็เข้าไปในนี่แหละสุกี้โบราณแล้ว
เข้าไปหลายอย่างอยู่วันนี้ โอ้มิตรภาพ
มุ้ยเจ้าภาพมือนี้เพื่อนบริจาคเฮ็ดเอกเปิดเอกเปิดวงเอกพี่น้อง ปกติเปิดวงเนี่ยเขาต้องเก็บบัตรเด้ เรื่องออนไลน์เรื่องหนังงาม
วันนี้
4 โมงวันนี้ซุ่ม
แมทธิวไปซื้อน้ำเย็นมากินหน่อยเร็วแบบนี้หน่อยน้ำแก้วร้านนี้ไหม มีน้ำอะไรบ้างโอ้ยชี้มีไหม
โอ้ยชิมีอยู่เด้ในตัว
นี่ เยี่ยมๆอยู่ที่หลังรถตู้เนี่ย
ตรงข้ามมัน
ต้องยืนคุ้มอันนั้นนะพี่ตั้งแต่บ่ายโมงหาโมงแรกไปหน่อยบรรณาแหล่เบิร์ด
ปากซีดเหมือดต้องกระจกผู้ชาย
แล้วก็ กวางเปียกอีกไปก่อนเอ้ยกี่ตุ่มกับติ่มเกือบนี่แหละ เฮ้ยคักอยู่
ว่าต้องสีกับเราด้วยหรอ
เฮ้ยคักอยู่พี่น้อง
ศิลปินอัปเดตเพลงพรุ่งนี้นะคะ ศิลปินอัปเดตเพลงพรุ่งนี้ขึ้น
ต้องส่งเขาวันนี้เพราะเขาต้อง
ใช่อัปเดตตอนนี้นะขึ้นสาวน้อยพรุ่งนี้นะสคริปต์ที่ส่งไปแล้วในบ้านโตเกียว ซีเรโชจานนท์จีสาวหน่อยเด้อ เพลงเคยสามเพลงคุยกันเลยจับคู่กันได้เด้อส่งท้ายอ่ะ ด่วนด่วน สคริปต์อันนี้ต้องอัปเดตตัดเพลงพรุ่ง
เบิดมือมาเลยขอพี่น้อง กินเยอะๆนะครับพ่อเห็นเดินทั้งวัน เบิดมือ เล่น3 ทุ่มเด้อพี่น้องเอ้ย ไข่ใต้น้ำบอกชิมดูดิ พี่ฟ้าให้พี่ยัง นี่บอก อ๋อไอ้ร้านอะไรเดือดร้านเนี่ยคนนี้
ร้านนี้บอก
โอ้
ร้าน บ้านแม่ร้านนี่ผมกับทางมันว่าเป็นทางนี่
บอกว่าร้าน
อ๋อร้านตรงขามมันจะเป็นตู้
ซื้อเอาแม่มีเงินเอาว่ามีเงินสดปะ
มีตู้น้ำดอก
มันก็เป็นร้านขายน้ำคารามันบอก
เออ
ก็เห็นเนี่ยระเบียงมันยึดติดไฟฟ้านะ
ตามถนนแม่อัน บักลา
ไม่เขาเปิดร้านอย่างนี้เลยเป็นร้านขายเบียร์ขายน้ำขายอะไรเลยโอ้ย เนี่ยร้านมาตู้นี่ร้านมาใหม่เลยเมื่อกี้เนี่ย พี่น้องจ่อแรงเด้อเตรียมตัวชาร์จแบตเบิ้งหมอลำหมอแรงพี่น้องเด้อ วันนี้วันแรกบอสมาคุมงานก็เลยแบบเป็นแบบ หน้าแรกๆนิดนึง เพราะแรงหนาแรงหลังพี่น้องเด้อ แรงหนาแรงหลัง